สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเช่นเคยครับ ราชาสูบนอนขวัญใจสองทีฮะ แปลกหูแปลกตากันสัก เล็กน้อย ถึงมากที่สุดนะครับ Yamaha Mate ร้อยจัดทรงเฟริง พร้อมออกทริปนะฮะ อันนี้คือแนวทัวริ่งจริงๆนะฮะ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะฮะ เพียงแค่ว่าก็จะมีลูกเล่นของแต่ง นะฮะ ก็ต้องประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานะฮะ ก็จะมีการเติมแต่งของไฟสปอตไลท์ทุกอย่างใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดบังลมนะฮะที่อันนี้เวลาไว้สะท้อนแสงในยามกลางคืนด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วน กระเป๋าอ่าตะแกรงหน้าไว้ใส่ของ นะครับ ที่ล็อกโทรศัพท์นะครับ ใช้งานได้จริงหมดนะฮะ พร้อมเดินทางนะครับ เจ้าของคันนี้อยากจะออกคลิปนะฮะ ก็จัดให้นะฮะ เราจัดได้หมดเลยช่วงลงช่วงล่างเราก็เก็บเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ใช่ว่าเราเติมของแล้วก็ช่วงล่างไม่เก็บนะฮะ เก็บงานใหม่หมดเหมือนเดิม มีกระเป๋านะครับ พิงหลังได้นะครับ มีสวงสวิตช์ไฟ เดี๋ยวเราจะเก็บสวิตช์ไฟอีกนิดนึงนะฮะ พอดีว่าขอรีบถ่ายคลิปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกไม่มีไม่ค่อยมีเวลาในการถ่ายคลิป นะฮะ เอามาดูเรื่องของระบบไฟกันก่อนเลย นะฮะ ระบบไฟเลี้ยว เสียงสว่างติดครบนะครับ ลองไฟมากไปหน่อย แบตเริ่มไปแล้ว <laughs> แต่จะเจาะเข้าไปตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะ ไฟสปอตไลท์ ติดนะครับ สว่างนะฮะก็คือสว่างมากนะฮะ ตะกร้านี้ก็เป็นตะกร้าออกเดินทาง ไม่ใช่ว่าไปเอาตะกร้าจักรยานมาใส่นะฮะ เป็นตะกร้าที่ จะทรงเว้าหน่อยนะครับ จะเป็นของพวกดรีมนะฮะ เอมกาดบังลมนะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อน เดี๋ยวแบตหมด อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะ แน่นอนครับคันนี้เครื่องฟิตแน่นอนฟิตใหม่หมดอยู่แล้วครับ ตามสไตล์ราชาสูบนอนนะฮะ มันก็จะ <coughs> ขับลำบากหน่อยถ้าใช้มือเดียวนะ สตาร์ททีเดียวไหม ต้องโหนตัวสตาร์ทเนาะเพราะเครื่องฟิตใหม่ เราจะต้องปรับแต่งจนกว่า มันจะ smooth ที่สุดนะฮะ